วายหรอเล่งหว่ายรวมทั้งมุงหลังขอวหลังคาเลยออ,อ,อ,อนเนอ่าเราเพราะว่าทางเอฟซีบอตา้าหรือว่าทางตัวบอต้าเองเนี่ยมันทันหูท้ทีนะก่อนที่เป็นโรคไข้กินสันนี่ผู้ชาไปเจาะข้างหลังนีอ๋อข้นบ้านเขาเออเนาเป็นผีในท่อเออเออเออ เป็นพีนในทองเลยไปเจาะเพื่อนเอาเข็มแทงแทงกลางหลังแล้วก็หักศามาโอเคนอะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ <ee> ้นมาในเซาเมื้อนี้เนาะพี่น้องกัมาพบมาพ่อกับทางซองของบ่อตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กัโพวเพเวเนาะอยู่ทางบ้านทางเฮือนไอ้อาดเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าาไล่หลังกันเข้ามาเนาะกับอ่าทีมงานสร้างเพิ่นมาฮอดกับบอดดี้บอลลิโลได้สร้างเพิ่นก็เนาะแบกไม้แบกตอกเฮ็ดบูบบูบบบอยู่เผาอีทายหุดหน้าบ่สร้างก็ได้วะ เดสบายดีสังได้จากมืออะไรนี่สามมือเตรียมพ้อมดีมีจักกติงเนาะจกกติงเอาไว้สำหรับตัดตัวไรบ้างนี่โอ้โอ้นี่็นาละบ่นโใกล้เลยอ้ใกล้เอ๋ก่อนเนาะ โอ้มันเห็นอยู่คนไปซื้ออันนี้มื้อน่ะหรือว่าหรือว่าซื้อตัวนี้บ่มื้อนั้นน่ะเห็นแก่ซาเล่งกายเมื่อมื้อน่ะเออายโห่นได้ห่างร้านใหม่ได้วปอัาซุดนึ่งได้ไรเนี่ยซุดซุดหนึ่งได้ไรซุดละ2,000ัุดละ2,000โอ้ถ<ล> <ım S 1> si ือว่าอ่าเนาะห่านนี่ได้ถึงตัวเนี่ยเนาะห้านี่จะไปกระตอบโจทย์เนาะสำหรับอ่า อย่างไดสร้างเพื่อนพีนกกนน่น้องเ้ยก่อเพื่อนก่อ้าติอยงาะสะดวกสบายเนาะขึ้นลงเนาะอย่างไดทางบอตาเองกอ็ขอากราบทักทายสบายดีกับ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC. กันเบิร์ดสุขสุขคนพี่น้องเลยบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาาฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําเดอาาาเา้อพี่น้องเด้อกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบอตาบานเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กามาเฮือนไอ้อาดเพิ่นพี่น้องเนาะก็เป็นมือแรกพี่น้องเลยก็เห็นโยาทางเขาไอ้เพิ่นเขามาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้ยินทางบ่อจิตเราว่าโยเนาะาทางทีมงานเจ้าก็บอเห็นแต่บ่อใต้แล้วเขามาว่าชันเนาะนะครับวันนี้มาฮอดมาถึงแหละพี่น้องมาผู้เดียวคือเก้าพี่น้องเลยเนาะบ่อเบียดกะขึ้นไปทางบ้านไปเท่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะ ่าคือช่วงนี้ก็คือบ่าตาเป่าแหละอ่าช่วงนี้ก็ยังโบมีเวิ่งน้องพี่น้องนๆผู้ใดมีเวียกทางใดอยากไปก็ไปพี่น้องนๆกูได้่าพี่น้องเลยอ่าแต่แต่ความสะดวกเนาะมีเวียกมีงานกูหาทางใดก็ไปพี่น้องเลยลอยกระทาคือทางใดเนาะอ่าอเวลาจึงก็จะเดี๋ยวเอาอ็นลอยให้ทางสางก่อนอ่าน้องตัวบี้เนาะนก็มาพี่น้องเนาะ แต่ว่าบริถือบริสุทธน้ำก้อนน้ำแก่นมาอ่าตอนยังเทียงนี่ห่ยแดดเปเมียงคือไปนี่ป้านายฮิบ้วเลยเนาะป้าพี่น,อน้องเนาะอยู่ที่ชายเราแั่โฉพ์เน้องทางอ้ายเป็นยังเล่งมือเผาเห็ดให้พี่น้องเลยอบอกว่า ที่เก็อยู่นํามาให้นาเนาะพี่น้องเนาะอยู่นําให้นาน้ำวัวน้ำอังเมื่อนั้นเมื่อนั้นคือว่าเห็นไอ้เตียงแล้วแกไม่มาบ่เออแล้วแกไม่แต่เฮือนเราเลยบ่เออเนาะอ่าอ่าหักหักเราอยู่กับไผ่คือหลายกระท็อปแท้อานี่ฮะโอ้นี่หนึ่งหนึ่งกระท็อปสองกระท็อป hàng cây đó tụi này nhưng mà nó xong sang một thách nó chín khẩu mấy nhạc đó quá này tôm lẽ thôi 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 เออนะเะน้องเ๋ยๆน้ำแข็งไว้งเยนสาบมือเห็นได้ชนี่ว่าอยู่หรืล้วไวรวมทั้งมุงลงลังข้หรังขาเลย อยู่เลยนี่ไว้ยอยู่วันนี้ก็หอย,ย,อ,ยอาจจะเผื่อได้ใช้ผานํำจากนี่อ,นนอ๋อตีนี่เล้วเลยกนหอย <c oughs> เอาน,นไไะเา,นนาะอ่าได้ใช้ได้ใช้ย่บหัวสีต้งี่แรกหรอมันจะลานะอ่าน้ำไฟอีกแล้วเอาไ่มันมีไฟไปเหรอเออเดีิดไคมาตัดสลัเออยังว่าเพราะว่า S <S เอาหนี่หาเอา,เอาใช้ใช้ยาเครื่องบัรเทายังไอเสียมาลำหลังโอ้ทาอา่านไอเราสียเข่ามาลำบอะว่ายังมันมันไก่ฉายไฟในแถวนี้กันเนาะไก่นี่ในบาดเทียรหลังนี่เพิ่งกับท่านมีบ่จะมียังจะมีหัวหน้าอนาคตกะขอตอ่อขอดึงเอาน้ำมูลนี่แหละห่างจากเส้นทางดำขม่านี่ Lắc của cua hôm nay này nó còn mang cái liền cây tì à, nó à lo nó u có ác chưa <laughs> <laughs> khá sang thế này khá sang này khá sang quá khá những món mà thay đổi mà ai tiệm cái hà ở tàng hà <ha>. ở ờ. đây từ năm sáu mươi <laughs> hai à à à

Ô, oh, đèn phần đấy thì nó Rồi, sao bài <laughs> đi ai Rồi, ngoài chôm ha chứ bác thần Ờ, rồi, rồi, à, rồi đi thằng cái này. Đời đời đời. đi. À, nó, à, đi cháy cái gan, nó phi nó thì hiện thang ai ạt phần. อ่ามีเฮือนมีชานอยู่ล่ะบาทเคยเห็นเคยได้ยินติซือเสียงเคยได้ยินอยู่เปล่าอันนี้ก็ได้ยินว่าจิตสอนสุฮ้างว่านี่ว่าไอ้อ่าดเรากับว่าทางทีมงานบอเซียนกับบเห็นแต่บอใต้แล้วเขามาไว้สันอ่าเป็นยังไงไอ้นี่ยาวาสันไวาซี่ดอกแบบแบบเป็นว่าเป็นโรคพากินสันเล็กเล็กกันเจ้านี่ก็แบบเป็นแต่น้อยบ่เลยแต่แล้วแข็งแข่งปกติคือบอใต้เลยเป็นแรกแต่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 ว่า บอดแล้วก่อนเจ้าสิเป็นยังที่นั่นเจ้าเกิดอุบัติเหตุบ่หรือบ่ได้บ่ผู้ขาไปขั้นเยอมันเกี่ยวเนื่องกัน,กนบอกกับบุหูค้คือกันเนาะแต่ว่าเราเออเออ <ไป S 2> นาะเพราะว่าทางเอฟซีบอต้าหรือว่าทางตัวบอต้าเองยังมท่ทันฮู้ทีนะก่อนชีเป็นโรคพาร์กินสันนี่ผู้ขาไปเจาะข้างหลังนีอ๋อขั้นบ้านเขาเออเนาะเป็นผีในท้องเออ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 เป็นผีในทอ้องลไปเจาะกนเอาเข็มแทงแทงข้างหลังอ,อ่าอ,อ่า แล้วก็หักษามาหักษามาดีดีนะครับมอ่ดีพอมันดีแล้ววันนี้มันก็ลงมาในงานกรุงเทพอีกครับไปในงานกรุงเทพอ่ะอ่ะแล้วก็อาการแรกเริ่มเริ่มขึนเป็นโรคตัวนี้มือมื่มือที่นี่เริ่มสั่นคึ้คอยเออกคอยตัวเดียวนี้แกดิแกดิขึ้นคอยตัวเดอ่ะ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 มือเดียวนี่แหละอ่ะอ่ะเริ่มแรกได้เลยได้โด้อด้อด้แล้วก็ลามมาเรื่อยลามมาเรื่อยขึ้นมาถึงมือ ใช้เวลาอยู่ประมาณ3ปี3ปีตอนมันกระดิกกค่อยๆๆนี่เจ้าก็บ่ได้สร้างไปหาหมอบ่บ่ได้ไปเออย้อนๆว่าแบบว่ายันแบบมันกระตุกหยังเนาะยันย้อนว่าเฮาเฮ็ดเวรเฮ็ดงานแล้วก็บ่ง่ายๆคือว่าถือเบาอะนะ่ตาโดๆๆบ่เอาเกใส่ชื่นหางไายตัวเองอ่าๆๆถือเบาคิดว่ามันเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็เซาแต่ว่าอาจบ่ได้เจ็บเนาะบ่ได้เจ็บใส่ได้บ่อแบบมันกระตุกแต่ว่ายางก็บ่บ่ได้เครื่องบ่หยัง แต่วัน,นยางยพวกยางเข็มเด้อพอย้อนย้อนไปว่าเส้นเนาให้นห้องกันพาให้ดีนเนาะประสาทส่วนล่างโรคประสาทส่วนกลางนี่มันมันเสียหลังจากเป็นั่งนั่งที่อ้ายก็เคยไปหมหาหมอบอ่แล้วก็ไปวงัวงระวังที่ขึ้นมาเนี่ยเพิ่งเพิ่งว่าเป็นโรคอัน,นโรคพาร์กินสันโอ้โรคพาร์กินสัน<ะ>โรคนี้สามารถทางสาหายบ,บ่ คุณว่าบางบางบางทานเอพีบางทานก็ว่าหายบางทานก็ว่าบวหายก็ว่าง่ายๆ่ายคือว่าหาชิบหาิบอ่าอ่าบาตตาเคยเห็นอยู่ผูหนึง่งที่เปาเป็นแบบเจ้าเด้อแต่ว่าเพิ่นฮ <oun> ะลุงคำเออลุงลุงคำก็ชันอยู่แต่ว่าบบกขนาดนี้แต่ก็ไม่ตูบ้บองไม่ตูบ้บองในการซีชันแต่พ่วงมือแล้วแต่เจ้านี่เบิดเบิดกระตูเลยเออแต่นั่นก็แต่ว่าเราเห่าแล้ว แล้วเท่านั่นนั่นกะาว่าขอเนี่ยน้ำเล้าวาเล้านั่นตายคืนแล้วอ่ะแหละพื้นขึ้นมาอีบ้านนี้เป็นเป็นซันใช่ไหมนะโอ้พระบูติไซเออแต่ว่าแต่ว่าบ้านนี้แหละไปหาหม้อแหละพื้นไปหาหมอแล้วพื้นวีไซส์ซีวีวีนิไซส์อีซื้อว่าเป็นโลกรากินซันอ่าแต่บุญมุตจักว่าปราสาทส่วนใดมันเสียหายเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเข้าเครื่องซีทีสแกนเลย ถ้าว่าเฮาหักษานี่มันก็นค่อนข้างที่ว่าแบบใส่เงินหลายแน่เลยเนาะเฮาตามหาสาเหตุมันมาอะไรก็ได้โดยเพราะว่าไอ้เขาเครื่องคุณพี่สกแกนมันก็เดินต่อบ่ได้เพราะว่าขาบ่มีเงินไปเข้าเครื่องก็งนั้นเองอ่าอ่อ่าก็เลยหยุดไปทำนั้นอ่าออ่แล้วก็เลยกินยาหมอคนไทยมาประจําอืมแต่ก่อนก็นกนแข็งแหงดีไปทุ่มไปไทยเนาะโ,โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ล็กๆนะเห็นอ่า ในช่องไอ้เตียงน้อยเพียงน้อยอะมาทายแต่ว่าอายอายก็อยู่หนีรบกตะกี้คือว่าเห็นอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ใช่ตอนน่ะอยู่พุ่อยู่ลุมเออเพราะว่าตอนนั้นไอ้เตียงมาทายนี่ยคือว่าเห็นเจ้านั่งอยู่เพื่อนก่อนนี่อยู่ลุมเอออะไรแบบนี้แต่ไม่มาซื้อดินอยู่นี้แบบนี้โดยแล้๋ยวหอบมาปุ๊กอยู่นี้เตียงคนเล่สิ่งใดเดินเดินโดยนจะติดตามเบนแม่ช่องไอ้คนโยน้อยเพียงน้อยตอนปัจจุบันนี่จะอยู่กับใครอยู่กับเอื้อยเออ บ่ทันมีครอบครัวทําเจ้าก็เคยมีบ่ตาแต่ยุ18 19อ๋แต่จากนั้นก็บ่มีเลยเลิกกันไปแล้วกอุ22 3เลิกมีเลยเออบัดตอนนี้อ้ายอายุเท่าด50บ่โอ้ือว่าบ่ธรรมดาด้ยังหนุ่มอยู่แต่ว่าหน้าตาังหนุ่มอยู่ธรรมดาว่ายังหนุ่มอยู่อ๋ออยเจ้านบ่ธรรมดาด้เ่าพ่อนะเือนก50กว่าแล้วแต่ว่าเ่าเจ้าแล้วหน้าะอ่า แต่ว่าคือว่าแหละเสียอย่างเดียวเท่าสั่นแต่ว่าบ่บ่เจ็บบ่เจ็บบ่ปวดไสแต่ว่าสั่นถ้าเฮาก้มดำนามันสิได้บ่อายบ่ชงแท้กะตัวนี้บ่ได้รอบ่จักเทือเออแต่เป็นนี่ยังบ่ได้อบ่ได้อแต่แต่ว่าว่าอก็อยู่อยู่นําหมู่ด้เด้ออยู่ผู้เดียวบ่กล้าได้หคิดลงไปเออหัวคิดลงไปลุกบ่ได้โอ้ดัจุมลงตนั่น ได้หัวกันดีเลยเนาะโอ้ได้หัวว่ะเนาะช่วยอาดด้วยใช่กอก้นกระโดดหยาดพองแล้วช้ำลุกได้ได้อยู่เนาะดำนาได้อยู่ได้อยู่เนาะอ่าช้ำลุกก้าแค่นี้นะเขานั่งเลือดเตลือเตลือไปเนาะคิดว่านะคิดว่าได้อยู่อ่าอ่าบอว่าอ้ายบอเจ็บกะอาจจะได้พี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าว่ามันเจ็บมันปวดนั่นโอ้บอได้แต่ว่า mất sanh rồi thằng chết nhá, thế mà, trai này kết cắm được, đứng được không? Oh, cái bò, cái bò sum bùn bẹp, ừ ừ, khoảng một trăm lẻ một, khoảng sáu mươi chín, chín phần trăm, um, xịt nước cây tía đang ở đâu? Bụi là gì vậy chứ? Cây ngay, um, thế mà, xịt nước cây tía đang ở đâu? Cây lá, อ่าก็อ่าวาพื้นไ่ตีนี่เห็นแต่พอเรียงไห้กับโบเคยไปตีได้แหละมีแต่ข้าเจ้ามาซื้อเอาแล้วข้าเจ้าไปโทษขายต่อบันหน้าเจ้าหอดใช้ใช่บันในตัวที่คนซื้อน้านดินคนได้มีเขาแบ่ดินเอ่อทอลมเพื่อนนี่บอลมเพื่อนไปนีบอบอได้มีเศษเหลือจังไห้เน่ะบอพ่ได้อีกดำนะเอาอ่าอ่า ตั้งนี่คือไปแลวกันยามน้ายามยังมากอะแต่ว่ามีเงินมีอย่างเอาดินเข้าไปทมนี้เนาะหรือว่าส่วนทมดินที่มีแต่บ่าไอ้ที่เป็เตี้ยมคนบอกว่ามีเอ่แต่เห็ดทีแต่สเตปไปก่อนเนาะ่าเพราะว่าตอนนี้เอาเฮือนแล้วก่อนแต่คือด้่นีนบอยบอยคิดว่าบัดงบมันตันเรื่องเฮื่อนก่อนี่ก็มีบอกทางเกาเสียงเอาเออทางทางทางไอเสียงนี่โตโตพูดเพื่อนดินเนาะ แต่ว่าเอาตัวนี้เห็นได้ก่อน<ด>พอพอได้ทุ่นก่อนดูว่าเป่าเตียงเพินพ่นเพิ่นแก้ไขตัวนี้ก่อนนะคนว่ามันบ่มีที่อยู่อาศัยนี่ละฝนนี่มันอยู่บ่ได้นะฝนมันมาได้เดี๋ดยวมันแน่น,นอนแล้ววานนี่กับูมอยู่ทั้งดงกูตกเลยอ่าบ<ภ>ัดฝนฝนคือเมื่อนี่บัดเป็นตะย,ย่านได้บัดมามาพร้พอมลมพร้อมอย่างครบในแต่ว่ามื้อนี้สิตัดออกบวกุกูใหม่บัดเนาะเฮ็ดทางนั้นบ่ไดด้ตัเฮะว่า เป็นลูกไมนแดนะมุาห์อนเอาใจน้ำเพิ่นเอาน้ฝนออกจากสติมาเลยตัดมาเรือว่า่นยดงบัวห้ตทัดจัดพากนะยมบจากเป็นลูกได้แตงแต่ว่าไม่เนี่ยมันเป็นไม้เจ้าเนาะไม่จะคลองนาเิ่นเออจะยากเพื่นให้ตัดเพื่นกระใช้าเต่อนงามันลงอะไรจะเปิดสีดายไม่เนาะงามลงมันก็ตายมันก็โดแบบนี้โมคือไม่อื่นบะเพราะว่าไม้มันแก่เลย Mày này, bổ sung thì cố làm năm lắm ní côn. Tonight rằng là con khang kiwa giật dạng đúng pit nga kung nè. nga kung môn thoại đi. làm kung môn của mày chích. Một nào bay yêu con. A kabu nga cái nga cái nga hai mày lộ bội đi soi mày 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 ออาออเอาเทียมเอ่าลงงาเองไปมา่งอามุ้อ่ซื่นี่เออเออเออเอ้เนาะกี่ว่าอายเ้าคนดูสิได้ีิว่าแ่เนาะอ่อเบิงเล่าล้ว่าอยู่ซนูนี่ใกล้ๆนี่แต่นี่กระถามบอจิตได้ทางเขามาอยู่ใช่เขามาเจได้นี่ยแต่กี่วาอยู่พูนเนาะบัดอันทงหน้าตอนที่เจ้าอยู่นี่มันนขึ้นอยู่กับบ้านนั่ง บัานคุ้มซองไงคุ้มซองบ่ะเออบัตมัอีวงใสบัานมันีวงไสเนาะบัตรอ่าลงไปพูดนี้เคยลงไปอยู่ทางัหนมันที่เป็นทางเงินเปิดเอินหออันหอเมืองบอกไหมรักเมืองรักเงินเออรักเมืองแต่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสายเดียวกันมันบ่เขตผูคาก็บฮูเขาภูเขาละเอียดเพราได้ราะว่าผููค้าจะเกิดซิโนอะ่ะแต่ว่าไปใหญ่อยู่มองอื่น เจ้าเจ้าเจ้าไปอยู่ไที่นี่เกิดอยู่เชโนอยู่คุมซองนี่แหละอ่าแต่ว่าเป็นใหญ่อยู่บ้านพ่ออยู่บ้านเราโดนแดงโอ้ปบ้านเราโดนแดงพวกเราโดนแดงมันน้องกบาพวกนั้นโอ้หะแลหางมาอยู่บัดนไนย์ชื่อฮักกามาได้์สามเดือนอยู่เลยโอ้ยจะจะพอแล้วจัดเนาะจะไปไปมามาอยู่มาจอบ่อเอื่อยจื่ออชื่อบอกเอื้ยคุณอยู่นี่ประจำบัดเอื้ยเจ้าเพิร์ธเฮดใยญ่ กค้าวคล้ายเสื้อผ้ามือสองจับคล้ายหนีจะบหนีคล้ายหันไปสลับสายเลยคนกินไปมือวันวันเดีดีดีกว่าเขาบม่ได้เหตุผลเขาเพิ่นกับมีครอบครัวอะไรที่ยังบอกมีเพิ่นเคยมีเพิ่นแบเพิ่นก็เลิกแล้วเออคล้ายเดียวกันเพิ่นลิกแล้วตายโอ้แล้วก็แล้วเราก็ยาเลยกระเบื้องหูน้ำพืนเลยในภูเขากรบเบื้องกาวกายอ่าอโยยันว่านาะยันว่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวเพิ่นมาอยู่น้ำกันนู่นนี่นั่นสินะ อ่านี่ชายดอกสองคนไอ้น้องอยู่ร่วมกันคือกันอยู่มีแต่อดเอาบาดรในเรื่องเพื่อนก่อนและห่วยได้โมนี่ก็อยู่มันก็คักเติมแล้วบัตรเลยเขาเออมันก็นนกนสิบห้อนใจวันไหนแล้วบาดรเด็ จะกระทอบได้เยอเรียบร้อยได้ไก่ไก่ปุ๊บขึ้นนอนหลังคาเตียงแล้วฝนตกมาเนาะแรกๆนะมีคนแนะนำมาบอกแนะนำแนะนำเตียงมาบอกเลยผู้ค้านี่แหละขอความเสียอจเออเจ้าจะโทรหาเราส่งคลิปวิดีโอเออเงินให้เพิ่์นเบิร์นเออเพราะว่ามือ ที่มาสีขอความ่เสือจากบนเตียงอนี่ยพยุเข่าเนี่ยมันเปิดลังคาไปเอาลังคากระมวลถ่ายวิดีโอสามนาทีแล้วก็ส่งไปเิเออเขียนว่าขอความเจรนานหรือบนเตียงเลยเขาเขียนเลยคัดสวนหลายอย่างทุกอย่างเลยแหล้วอาจาจ้าก็ติดตามเบนยู่เนาะส่งไปมีแบบบาลลีบอลเตียงน้อยบอลแสนนี่ก็ส่งอ่า ส่งเปแกเสียงเขาเาเาเสี่ยงเขามา่คนแ้ยข้งแรกเลยของปีนี้ะออ่าอ่าท่านแหลกะโอ้ทีแหงันเนาะทีแหงข้งแรกเลยของปีอ้ายนะเปิดพลังคาดเสียงก็เลย่ายคิดเปิดคอคนเจกเป็น điayoyay càng tàu mạ, lên này. Biết, cắm: nó, cắm nắm, không? à, ào thì chạy nấm ải, nó. Thìo, mạ hót cả. rồi, nó, ào. Bùn treo, cái đay. à, bùn hót hót thừng này, để thì nó, thang ai àt, và dưới đáy là nó, ào lau คอยอยู่บ่าบ้านจิตว่าโอ้เราเออเราก็เบิรรจุพูนว่านะเออว่าจังสรนสิเวจ่ว่ะนะแต่ตอนก็บ่เคยอเวะ์ลรือโบจักอีกว่ายู่จุดใดเนาะอยู่บอลใดแบบนี้ว่าจิตว่าเจ้าเวะบอลอ่าแข่งธนาคารนั่นแต่ทรข้อวิดีโอหาว่าจิตบบบนี้เพสนอเส้นทางนี่มาเลยชวนมังลินจีแล้วบ่านพิเศษว่าอยู่ลาวก็มีชวนมังลินจีเนั่นพิเศษพักอันีสชวนมังลินจีเมื่อนี้ก่อนบางทีาะสิลอยอีกยังบ่เห็น

ไดเนาะโดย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 ยดยโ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 ดหายดยโดยโนยโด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 ยยโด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 ยโยโดยโดยโดดยโๆยัดย้อยดย

ผูดินนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะนาฬิกายังบนท่านมีพ่ออะไรอย่างเงี้ยบัดจิบบองวานเนาะยังสมทบกันอยู่เพื่อปลาเรือว่าทางทีมงานเขาอให้แบบนี้พ่อหรือบ่อเรือว่าจังได้กับบนท่านหูนั่ทางบนตาเองก็ได้อ่ะถ้าคลิปนี้ก็ขอกล้าเคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย